ตอนนี้พี่มีถ่ายละครไหมคะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่ว่ากลางกลางเดือนน่าจะเริ่มถ่ายกันแล้ว พี่ไบร์ทดีไหมคะที่นั่นอ่ะ มันคือที่ไหน fitting กับใครนะ ไม่บอก <laughs> โอ้ยหอมจัง กินไม่ได้ก็ดมเอาแล้วกัน กาแฟ รอพี่มิวในเวในเวอร์ เอฟ โฟร์ นะครับ รอดูเหมือนกันค่ะลิตาใกล้มาแล้ว สู้ๆไม่ถึง สู้ๆ เดี๋ยวก็ต้องได้ดูแล้ว <laughs> Hi ดีอยู่ <laughs> คือที่ไหนเหรอคะพี่ไบร์ทมันคือทะเลตรงไหนอะ Oh my god นั่นนะคะ มีคนถามว่าชื่อเขียนยังไงนะคะ ชื่อเขียนแบบนี้ เดี๋ยวพิมพ์ให้ก่อน ชื่อมิวที่เขียนแบบนี้ค่ะ มิว อ๋อ หัวหิน หัวหินประมาณสามชั่วโมงปะคะ ถ้าจากในกรุงเทพ หนูคิดไว้อยู่ว่าจะไปทะเล แต่ว่าไม่รู้จะไปที่ไหน รอชวนเพื่อน ก็เลยถามรีวิวพี่ไว้ก่อนเผื่อมัน work พี่แสดงหนังมากี่เรื่องแล้วคะ หนัง หนังเคยแสดงเรื่องเดียวแล้วก็ซีนเดียวค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่า on หรือยังไม่ได้ติดตามเลย แล้วก็ซีรีส์ก็จะมี เอฟ โฟร์ มี Bad Buddy แล้วก็เร็วๆนี้อีกสองเรื่องนะคะ ยู เอ็ม จี แล้วก็ซุปตากับย่าอ่อน ไม่รู้ครับหลับตลอดทาง <laughs> เอาจริงเป็นหนูหนูก็หลับ แต่ถ้าเพื่อนชวนเมามอยหนูก็ได้เยอะ สามชั่วโมงจิบจิบ <laughs> ซุปตากับย่าอ่อนเอาเอาไปประกอบเนาะ หมายถึงยังไงนะคะ พี่มีรายการหรือช่องอะไรให้ติดตามไหมคะ เร็วๆนี้จะมีนะคะ เริ่มทำแล้ว รอดูกันนะ อาจจะเจอคลิปแรก อี พี แรกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังพูดไม่เก่ง ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอาจจะพูดไม่ได้รู้สึกเหมือนช่องอื่นนะ ที่เขาเปิดตัวหรือปิดตัวยังไงอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์ใดๆ เราแค่อยากถ่าย แบบสนุกสนุก พี่มิวลิตาจะมา อี พี ไหนคะ ถ้าบอกก็จะไม่สนุกนะสิ รอลุ้นดีกว่า ขอไม่สปอยนะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย ขอไม่สปอยว่าลิตามาเมื่อไหร่ เอาจริงนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตัด ให้อยู่ใน อี พี ไหน ตอน trailer ออกมานี่คือแบบ อืม ตกใจ นึกว่าจะมาแบบเซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ story พี่มิวคือดีดีที่สุด <laughs> หมายถึง story ไอ จี เหรอคะ หรือว่า story อะไร <laughs> ข้างหนูไม่ได้เป็นอะไร แต่อันนี้หนูเอามาดมเฉยๆ หนูชอบเอามาดมก่อนนอน มันคือกาก มันคือกาแฟอ่ะ เขาเอาไว้ เอาไว้แช่น้ำแล้วก็กินใช่ไหม แต่หนูเอามาดม มันหอมดี หนูไม่ค่อยกิน กินแล้วแบบ มันจะคึกอ่ะ หนูหนูเอามาเท้า เขาเรียกว่าเอามาวาง พี่ใบครับ เออ พี่ใบออกไปหรือยังอะ พี่ใบคะ หนูจะถามว่าช่องพี่อะ พี่ตัดเองเหรอคะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัด ตัดต่อเองหรือว่ายังไง นี่หนูก็เพิ่งลองทำดู นึกว่าประโคนน้ำแข็ง <laughs> เออ มันดูคล้ายนะ ถ้าพี่ไม่ทักหนูก็ดูไม่ออกเหมือนกัน จริงๆหนูเอามาดม แต่ความที่มัน ที่มัน เขาเรียกว่าอะไร หนูเอามาวางผ้าอย่างเงี้ยแล้วมันจมไง หนูก็เลยมาวางอันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ อันยอง สวัสดีคุณก๊อตจิ วันนี้เราได้เจอแก๊ง เอฟ โฟ อีกแล้ว ช่างช่างแต่งหน้า มีพี่เปา มีพี่แก้ว พี่เกมบอย พี่ลี ไม่ได้เจอเลย โห พี่ไบร์ทแบบ ใช้เวลากี่ชั่วโมงคะ แต่พี่พี่ทำอยู่แล้วอ่ะ อาจจะชินกับการตัดต่อแน่ๆเลยหนูว่า ยิ้มหน่อยค่ะ ไม่กล้ายิ้มเลยค่ะ เมื่อกี้กินฝรั่งมา ติดฟันเลยเหรอ <laughs> ไม่กล้ายิ้มเลย สวยนะวันนี้ วันนี้พี่พี่หน่ง พี่หน่งเขาแต่งเติมให้เพราะว่าหนูไปถ่ายถ่ายที่ตึกมาค่ะ เขาเลยเติมเติมให้ ก็เลยได้อย่างนี้ แต่ปากซีดไปหน่อยเมื่อกี้กินฝรั่ง <laughs> ไว้เราเจอกัน ใช่ค่ะ fitting วันนี้ fitting ค่ะ พี่เปาน่าจะยังกินเขาเรียกว่าอะไร กินหมูกระทะอยู่ที่เดิมที่ fitting แต่ fitting ดีมากวันนี้ fitting ดีที่สุดในโลกก็คือใกล้บ้านหนู สามนาทีถึง หนูเดินไปเอา <laughs> ดีที่สุด พัดออปานพาค่ะ เฮ้ยหอม กลายเป็นเสพติดแล้ว ก่อนนอนต้องดมนะ <laughs> ทีมปังไง ปังจริง แล้วสรุปหนูแก่ที่สุดในนั้นเลยนะ เหมือนเดิม ในกอง เอฟ โฟร์ เอ้ย ในกอง เอฟ โฟร์ ก็แก่ ก็แก่ที่สุด แล้วก็ ถ้าถ้าพูดถึงเด็กแกมมี่หนูแก่ที่สุด <laughs> I love you เดี๋ยวไปล้างหน้าละ รู้สึกหน้าเริ่มเหนียวละ เจอพี่ตูเป็นยังไงบ้างคะ เจอกันแบบบังเอิญ ตอนแรกกำลังพูดถึงน้องตูอยู่หน้าลิฟต์ใช่ไหม พอลิฟต์เปิดออกมาก็คือเจอน้องตูพอดี วันนี้น้องตูแซ่บมาก ชอบชอบลุควันนี้มาก ก็อายุจะยี่สิบหกอะค่ะ ปีนี้ <laughs> ปีนี้อายุจะยี่สิบหกแล้วอะอันยอง แค่เพื่อนค่ะเพื่อนจะมีซีซั่นสองไหมคะ ไม่แน่นะคะ Say hi to Fitness Hello พี่มิวอายุเท่าไหร่คะ ถ้าสามสิบเอ็ดกรกฎานี้ก็ยี่สิบหกแล้วค่ะ พี่มีแฟนหรือยังคะ ไม่มีค่ะ มีแฟนทิปไปก่อน ฮวางอินยอบ <laughs> ใช่ไหมฉันชอบเขามาก นี่นี่นี่เราเซฟรูปนี้ของเขามา รูปนี้คือชอบในกันนะคะ หาก่อน นี่แหละแฟนทิปของเราอ๋อหายไปไหนอะจำได้ว่าเซฟไว้ นี่ไงแฟนเรา <laughs> Girlfriend เกือบเกือบเนียนแล้วเมื่อกี้ เกือบเนียนแล้ว อ่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ หาก่อนอยู่ไหนวะ เมื่อวานไปถ่าย เอ่อ test shoot กับมาร์คมา ดีนะที่เอา ดีที่แบบบอกมาร์คให้ช่วยแบบพูด เพราะว่าเมื่อวานก็ถ่าย YouTube อยู่ สรุปกลายเป็นช่องของมาร์คละ นี่ไงเจอแล้ว อ้าว น้องอ่านกลับมาหรือยัง คิมิโนโตะ น้องอ่านกลับมาหรือยัง อยู่ไหนอะอยากตีแบดมาก แค่เพื่อนค่ะเพื่อนไม่อยากให้มีซีซั่นสองเลย
พี่มิ้วอ่ะ
ไหนอะ
สวัสดีครับพี่มิ้ว
อ๋อ สวัสดีครับ
ทำยังไหนกันน่ะ
เราไม่
กินข้าว วันนี้กินข้าว เว้นขอใส่ฟิลเตอร์ก่อนไม่ได้ น้อยหน้าไม่ได้
เป็นแบดที่หล่อเลย
ใส่ ใส่ฟิลเตอร์มา อืม สวัสดีครับทุกคน เมื่อกี้ไหนแฟนพี่มิ้วอ่ะเมื่อกี้ ไม่ไม่ได้ยินอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ไม่พอมันมีคนจอยไม่สามารถเอา
ฮะ
ไม่สามารถเอาลูกออกมาได้ถ้ามีคนจอยแล้วอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
เอออันนี้นักร้องนักร้องท่านหนึ่ง
มีพี่อาร์มาร้องเพลงเพราะมากเลย จัดไป
มีเนอะเตอ
ใช่ใช่พี่อาร์ม
มีเนอะ
เก่งเก่งพี่อาร์มเหรอ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย สวัสดีครับชาวโซเชียลแคม
ฟรี Socialcam ไม่มีอะไรมาก
อยากจะบอกว่า
รักทุกคนครับ
<laughs>
มันจะเอาบทนั้นไม่ได้
เออได้อยู่
บทนั้นมันเกินไป
ได้ได้อยู่ ไว้ตีแบดกัน
ได้ ตีช่วงไหนดีตีเสร็จแล้วกักตัวพร้อมกันเลย
เฮ้ยไม่เอาอย่างนั้นดิเราต้องรอดเราต้องรอดทุกซีซั่น
คุณ คุณเล่นคุณเล่นไม่ติดหรอก
ใช่ เราต้องไม่ติด
โควิดหายเราจะไปตีแบดกัน
เห็น โหจะได้ตีปีไหนวะเนี่ย
เจ็ดศูนย์ละ
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ พี่เข่าเสื่อมพอดีอะน้องอัน
ฮะ
เจ็ดศูนย์พี่เข่าเสื่อมพอดีอะ
ยังไม่เสื่อมพี่ยังไม่แก่เลย
ดูดิดู ริ้วรอย
หาเกินเลย
ได้เลยครับ ขึ้นรถตู้ก่อนนะ
ไม่มีตัว
มาแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับผม
ครับ
เจอกันครับผมตอนตีแบด
เจอกัน ได้เลยเมื่อไม่รู้เมื่อไหร่
อ่า
<laughs>
จริง บ๊ายบายครับทุกคน
โมโม่ไปก่อนละกัน
ปล่อยให้คิมิวคิมิโนโตะต่อไป บ๊ายบาย
อืม
Come back home บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เจมินายเราไม่เคยจอยกัน น้องอ่านไว้กินโมโม่ ช่วงนี้พี่กินได้เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวไปกินกับนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่ไม่บอกว่าไปกินกับใคร มีคนถามว่า มีคนถามว่ารักพี่เลิฟไหมคะ ไม่รักก็บ้าแล้วค่ะ <laughs> เอ้ากาแฟหาย ช่วงนี้ติดดมกาแฟ เสพติดแล้วแหละ ไม่เสพติดกินนะเสพติดดม งั้นเอาเลย <laughs> เมื่อวานพี่ไปถ่าย test shoot กับมาร์คพาคินมา สนุกดี สนุกมาก หมายถึงมาร์คอะสนุกมาก เดี๋ยวจะไปแล้วดีกว่าเริ่มง่วงแล้ว วันนี้ทั้งวันเลย บ๊ายบายจ้า